ตอนนี้นะคะเราก็ถึงเกาะล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามีทริปจะไปเที่ยวทะเลด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวจะอาบน้ำแต่งตัวเห็นไหมว่าร้องเพลงกลางคืนอ่ะมันใช้ชีวิตแบบนี้จริงๆ ตื่นประมาณ5โมงเย็นนะคะ แล้วก็คือจะไปอีกแล้วดูถุงใต้ตาฉันสิ ไม่ไหวแล้ว <laughs> นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำ vlog นะคะ ว่าเราเดินทางยังไง แล้วก็สรุปค่าที่พักแนะนำที่พักต่างๆนะคะ ว่าเราไปยังไงราคาน้ำมันเท่าไหร่ วันนี้จะบอกทั้งคลิปเลยค่ะ ไป
ก่อนอื่นนะคะ เราต้องคลีนหน้าก่อนนี่นะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นนมแพะนะคะ ในการคลีนหน้าวันนี้ นี่ก็คลีนหน้านะคะ ตัวน้ำนมแพะนี่ใช้ดีมาก มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่อนนุ่ม นะคะ วันนี้ก็จะลงเป็นน้ำตบฮาดาระโบะนี้นะคะ ตัวนี้นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะช่วยเรื่องชุ่มชื้น ผิวโทรมอย่างเงี้ย เหมาะ เราเป็นคนผิวแห้ง ต่อมานะคะ เราก็จะทาเป็นครีมกันแดดนะคะ นี่เองนะคะ เป็นตัวกันแดดเนื้อฟลูอิดนี่ ไปทะเลแดดแรงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ เนื้อเขาบางเบาเล็กอย่างเนื้อ มันแบบมันปลอดภัยต่อหนังหน้าเราอะ ต่อไปก็จะลงเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว CC Cream นะคะ มีชื่อว่า Cathy Doll Speed White CC Cream นะคะ SPF 50 PA บวกบวกบวก3บวกเลยนะจ๊ะ ตัวนี้เราใช้แล้วมันดูแบบ มันทำให้หน้าไบรท์ขึ้นมานะคะ จริงๆอะ Everyday Look อะมันคือใช้ได้เลยนะคะ มันเป็น CC ที่บางเบามาก ราคาก็ไม่แพง100กว่าบาทเอง เห็นไหมว่าเนี่ยเห็นไหม มันไบรท์ขึ้นมาแบบ แล้วมันไบรท์แบบไม่วอกอะ หน้าก็ได้แล้วนะคะรองพื้นนะคะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นนี่เลยนะคะ Cathy Doll Magic Dolly Face นะคะ เป็นตลับสีม่วงนี้นะคะ จะบอกว่าใช้จริงอะไรจริง เบอร์ 22 นะคะ นี่เลย ใต้ตา ไม่ได้ใส่ชุดนี้ไปนะ เดี๋ยวไปเปลี่ยน คิ้วเป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ไปที่ไหนแล้วไม่มีคิ้วก็คือไม่ได้จริงๆนะคะ ได้แบบนี้อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ส่วนหลังมันจะมีแปรงอย่างนี้ใช่ไหม เราค่อยๆปัด แค่นี้ก็ไปได้นะคะ แต่เดี๋ยวก่อน คิ้วอย่างเดียวไม่พอ เราจะต้องทาลิปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวป่วย วันนี้นะคะ เราก็จะทาปากเป็นสีส้มนะคะ เป็นตัวนี้ Baby Bright นะคะ ชู แค่นี้เอง ไปจ้า
ในส่วนของสกินแคร์นะคะเราก็จะเอาตัวนี้ไปนะคะ เป็นเซรั่มโซนะคะ ตัวนี้ช่วยหน้าใส แล้วก็ตัวนี้ช่วยลดสิวนะคะ ตัวนี้เลย เมื่อมีสกินแคร์แล้วนะคะ เราไปทะเลขาดไม่ได้เลยคือครีมกันแดดนะคะฮาดะระโบสีทองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ เบอร์ 02 ที่น้องติดตัวอยู่ตลอดเลยเพราะว่าพกพาสะดวกง่าย ส่วนรองพื้นนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้แทนนะคะ เป็น Half Moon นะคะ ใช้มาสักพักแล้วนะคะ ตัวอันนี้ <laughs> ขาดไม่ได้เลยนะคะ ไปทะเลนะคะ ลงทะเลต่างๆนะคะ ทาจิมิค่ะ จิมิโกะของเรานะคะ ตัวนี้จะช่วยเขาเรียกอะไรลดตกขาวนะคะ ให้กระชับเต่งตึงนะคะ ก็คือดูแลหลีนั่นเองนะคะ Contact Lens จะบอกว่าขนตาเราสั่งมาจากจีนเว้ย แล้วคือมันสวยมาก แป้งตลับนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นซิทูซิตแล้วก็ตัวนี้เลยค่ะ Cathy Doll เหมือนเดิม จะใช้เป็นที่ทาตาของ ODBO นะคะ lip care เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลย วันนี้เราจะเอาเป็นแบบพกพานะคะ จะเอาสูตรไฮยาลูรอนไปนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงเกาะล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หาดเทียนนะคะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ